โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในครับ DzB อยู่กับเกมCoin Master <laughs> เกมที่ตอนนี้กำลังฮิตแล้วก็มีบางคนทะเลาะกันเลยนะเพราะเกมเนี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้มาเล่นอะไรให้ดู แต่ว่าผมจะมาแนะนำวิธี ได้ spin ฟรีและก็ coin ฟรีครับผม spin รวมๆแล้วได้ประมาณ 290 spin แล้วก็ coin ได้ประมาณ 12 ล้านนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยครับ นี่ครับ ก็จะเข้ามาลิงก์นี้ ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะ แปะไว้ที่ description ให้ที่ข้างล่างให้นะครับ ก็เข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรครับ กดคำว่า collect เลย แล้วกด collect now เปิด เนี่ย คืออันเนี้ยผมเปิดไปหมดแล้วแหละ ผมลองให้คุณผู้ชมดูหมดแล้ว มันก็จะถ้าใครได้รับแล้วมันก็จะขึ้นว่าคุณได้รับของรางวัลจากลิงก์นี้ไปแล้ว ถ้าใครยังไม่รับมันก็จะได้ตาม ที่เราเลือกเลยครับว่าจะเป็น spin หรือเป็น coin 2 ล้านเดี๋ยว coin ไม่รู้ผมกดไปหรือยังนะ เดี๋ยวลองดูลิงก์นี้ เห็นไหมครับ แต่นี่มันจะได้ประมาณ1.2 ล้านอันนี้ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน มันโกหกเปล่าวะ ในลิงก์เขียน 2 ล้าน โอเค นี่ครับ ได้จริงครับ ได้จริง 100%เลย เดี๋ยวอัปเกรดให้ดู อ่ะ นี่ เห็นไหมครับ อัปเกรดเรียบร้อย นี่ครับผม รวมๆแล้วก็ได้เยอะอยู่นะ 25 spin 25 spin เยอะเลย โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาแนะนำเท่านี้ ถ้าใคร สนใจก็ <coughs> อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ถ้ามีอะไรใหม่ๆสำหรับเกมนี้ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ